ยังติดอยู่นิดหน่อย ประกันสังคมของพัดเลย แอป
ชิครา เหยี่ยวชิคราครับมันเกาะต่ำเลย ยังไม่มีรูป
ผมก็นึกว่าถ่าย
ตัวสบายกัน
ต้องหา military grade
ไม่ติดต่อได้อยู่คนเดียวเลยนะคือปัญญาอยู่คนเดียวเลย
ขอน้ำราดครับเพื่อน มุมเดิม น่าจะเป็น featuring กาวของพวกแจ็คบาซ่ากับเหยี่ยวหน้าเทา เมื่อวานแบบวิ่งตรงนี้ ห้าหกตัว
แล้วนี่อะไร
ใน
อ๋อ
ตะขาบดง ผ่านมาเจอพยูนบ้างไหมครับ
ไม่ต้องน้ำตายพยูน พยูนต้องอยู่ฝั่งนู้นหน้า พ้นทุ่งละอองไปข้างบนทิศเหนือ
ไลออน
ส่วนมากจะเจอฝั่งนู้น
ลากไปไม่ได้ไม่ถึง
เดี๋ยวผมลากไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
เร็วดิ
ไปได้ตรงนี้
ได้ แบนมากคันนี้ไปได้
ไอ้นี่มันตื้น
ใช่
ตื้นแล้วมันใบพัดอยู่ข้างหลังอันนี้อันนี้เรือใบพัดอยู่ข้างล่าง
ใช่
เข้าฮะ
ตรงนี้เป็น จุดตรงกลางครับ ถ้าปกติเรานับต้นไม้ที่มันทำรัง สักสิบต้น ต้นนี้คือต้นที่ต้นที่ห้า อะไรอย่างเงี้ยที่ที่อยู่ตรงกลาง ของแนวการทำรังของมันครับ ก็ยังทำที่เดิมต้นเดิม เหมือนจะมีอยู่สองรังอยู่ตรงนั้น แต่ไม่แน่ใจว่ารังรังที่อยู่ลึก หมายถึงว่าอยู่ตรงง่ามมันมันมีไข่หรือว่ามีลูกหรือเปล่า แต่รังที่เห็นโผล่ขึ้นมาข้างบน น่าจะมีฮะ แม่มันเพิ่งบินออกไปเมื่อกี้ เมื่อกี้ เช็คต้นที่เคยเป็นต้นสุดท้าย ที่ปีที่แล้ว นกไม่ทำรัง ปีนี้ก็ไม่ทำครับ ก็เห็นเห็นเป็น ซากรังเดิม ที่เป็นไม้ใหญ่ แต่ใบไม้ก็เต็ม ไม่ได้มีร่องรอยของการ พยายามทำรัง แสดงว่าต้นนี้มันเลิกใช้ไปแล้วครับ สรุปว่า เท่าที่ดูก็จะมีอยู่สองจุดที่มันทำ คือต้นเดิมต้นแรก กลุ่มต้นเดิมต้นแรกนะครับ มีมีประมาณ สองสามรัง แล้วก็ตรงกลาง ประมาณรังหนึ่งหรือสองรัง มองเห็นไม่ชัดนะครับ แต่ว่าตรงจุดสุดท้ายนี่ก็มีฝูงนกบินขึ้นอยู่นะครับ เยอะเลย แต่หารังไม่เจอ แต่ต้องไปเช็ครังก่อนหน้านี้ว่ามีไข่หรือว่ามีตัวลูกหรือเปล่า แต่ปกติปีที่แล้วเดือนนี้ นก ที่อยู่ในรัง ยืนแล้วครับ คือตัวตัวลูกมันยืนแล้ว โตแล้วพอสมควร แต่ตอนนี้เรามองไม่เห็นลูกมันสักตัวเลย ทางหนึ่งก็คือมันทำรังช้า คือข้างในรังยังเป็นไข่อยู่ หรือไม่ก็คือมัน มันโตแล้วครับ แล้วที่เราเห็นนั่นนะคือตัว ตัวลูกที่โตแล้วนะ นี่ต้องไปพิสูจน์ครับ ทุกคนครับ เราอยู่ใต้ต้น ที่อยู่ตรงกลางครับ เห็นชัดแล้วครับว่ามีสองรัง แต่ไม่แน่ใจว่าใช้จริงสักกี่รังครับ
เหยียบ
เลงเลยนะ
นี่
ผมเลงได้เท่านี้ มาบุ้ย
อืม
ผมเลงเนี่ย นี่น่าจะมันแหละ อีตึงกินข้าวเลยไหมอะเรียกอีตึงกินข้าวอะ
มาแล้วครับเห็นกลับรถมาแล้ว
พี่ตึง พี่ตึง อืม เยี่ยมหมดเยี่ยมวันนั้นเลย อ๋อ มาเยี่ยมหมดเยี่ยมวันนั้น รถมีปัญหา เช็คกระเด็น ไปไม่ได้
น่าจะใช่ ดูจากเชฟ ผมรู้สึกมันมุมมองมันกว้างขึ้น ลองดูหน่อย
แม่แม่ครัวสร้างมาจากข้างบน
ฮะเหรอ หมายความว่าไง ใส่ถุงมาเลย
เปล่าครับ
มันน่าจะ อืม
อืม นี่ หมึกครับหมึก
น้ำเก็บความเย็นอย่างเงี้ย
เผลอๆบางเจ้านะ happy birthday อีกนะ
อ่าใช่ใช่ค่ะ
ประกันสังคมเคย birthday เป็นการส่วนตัวไหม
แต่ว่าถ้าบอกเผื่ออยากได้เสื้อได้หมวก